ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ 47 ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น ในอีเวนต์พิเศษประจำเดือนนี้จากทางสมาคม Impact อย่างอีเวนต์พิเศษ Against All Odds 2022 ค่ะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันไหมนะ ว่าพวกเราได้ดูอีเวนต์พิเศษเดือนนี้ของสมาคม Impact เร็วเกินไปหน่อยนึง หรือความจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเพิ่งจะปล่อยรายการ Wrestling Mode เทปที่สรุปแล้วก็รีวิวศึก Slammiversary ไปได้ไม่นานนี้นี่เอง แถมยังเป็นการปล่อยออกมาแบบ delay สุดๆไปเลยอีกด้วยนะคะคือผ่านไปได้ไม่กี่วันก็ได้ดูอีเวนต์พิเศษ Against All Odds กันแล้ว อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นได้นะคะ คือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยสำหรับลีก Knockouts อีเวนต์พิเศษ Against All Odds นี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับอีเวนต์พิเศษที่เก็บตกแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วในศึก Slammiversary ที่ผ่านมานี้นี่แหละ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยการ rematch ซึ่งเราก็จะขอบอกกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยจะดูหรือไม่ดูอีเวนต์พิเศษนี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยากดูมันก็มีอะไรที่น่าสนใจให้ได้ดูอยู่นะ แต่ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ถือว่าพลาดอะไรไปนะคะ สามารถดูสรุปแล้วก็รีวิวของเราแทนได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าทุกแมตช์เนี่ยมันเน้นไปที่เรื่องของ storyline มากกว่า perform จริงๆนั่นแหละดังนั้นนะคะเทปนี้เนี่ยเราก็อาจจะเน้นหนักไปที่การพูดถึงเรื่องของ storyline มากกว่าเรื่องของ perform ด้วยเหมือนกัน ก็หวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะ เอาละค่ะสำหรับอีเวนต์พิเศษ Against All Odds ครั้งนี้นะคะ ก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 11 แล้วละค่ะ ในวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม ปี 2022 นะคะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม Center Stage เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ และสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในอีเวนต์พิเศษ Against All Odds 2022 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แมตช์ด้วยกันค่ะ ได้แก่นะคะ แมตช์แรกจะเป็นแมตช์แท็กทีมนะคะ ระหว่างทีมของมิกกี้เจมส์แล้วก็ Mia Yim กับทีมของเชลซีกรีนแล้วก็ Deonna Peruzzo ค่ะแมตช์ที่ 2 นะคะ จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockouts Tag Team ระหว่างทีม Ragnarok ของ Rosemary และ Taya Valkyrie ซึ่งเป็นแชมป์นะคะ กับทีม The Influence ของ Tenille Dashwood และ Gisele Shaw ค่ะ ซึ่งเธอก็มาแทนที่ในส่วนของเมดิสันเรย์นะคะ ส่วนแมตช์ที่ 3 นะคะ จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockouts ระหว่างจอร์ดินเกรซซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับทาชาสตีลค่ะ เรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกอย่างแมตช์แท็กทีมระหว่างทีมของมิกกี้เจมส์และ Mia Yim ปะทะกับทีมของเชลซีกรีนและ Deonna Peruzzo กันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ ทีมของเชลซีกรีนและ Deonna Peruzzo สามารถเอาชนะทีมของมิกกี้เจมส์และ Mia Yim ไปได้ค่ะ หลังจากที่เชลซีกรีนและ Deonna Peruzzo นะคะ ได้ร่วมมือกันจับมิกกี้เจมส์ใส่ท่า double backstabber จนเชลซีกรีนสามารถจับกดมิกกี้เจมส์จนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้ทีมของเชลซีกรีนและ Deonna Peruzzo กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปค่ะ แมตช์นี้นะคะ นับว่าเป็นแมตช์ที่มีเรื่องราวต่อเนื่องมาจากความบาดหมางที่เกิดขึ้นระหว่างนักมวยปล้ำหญิงทั้ง 4 คนในแมตช์ Queen of the Mountain เมื่อศึก Slammiversary ที่ผ่านมานี้นี่เองค่ะ ซึ่งเราเชื่อว่าเรื่องราวที่ว่านี้เนี่ย มันจะถูกต่อยอดไปเรื่อยๆ อย่างน้อยที่สุดก็น่าจะถึงศึกใหญ่ครั้งถัดไปอย่าง Bound for Glory อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยเราแฮปปี้กับเรื่องราวตรงนี้นะ เพราะว่านอกจากมันจะทำให้เราได้เห็นป้ามิกกลับมามีบทบาทในสมาคม Impact แล้ว ซึ่งนี่เป็นอะไรที่ส่วนตัวมากๆเลยนะคะ เราก็ยังสนใจกับแนวทางต่อจากนี้ของตัวดิออน่าแล้วก็เชลซีอีกด้วยนะคะ เมื่อพูดถึงดิออน่าและเชลซีในฐานะคู่แท็กทีมแล้วเนี่ย ความจริงสองคนนี้เขามีเค้าลางว่าจะได้จับคู่กันตั้งแต่อยู่ค่าย NXT ตอนนู่นแล้วนะคะ แต่เพิ่งจะได้มาจับคู่กันแบบจริงๆจังๆ ก็ตอนมาอยู่สมาคม Impact นี้นี่แหละ เป็นอะไรที่ก็ตลกร้ายอยู่เหมือนกันนะ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยดิออนน่ากับเชลซีก็เป็นคู่แท็กทีมที่ปล้ำกันได้เข้าขากันดี แล้วก็มีเคมีที่เข้ากันได้ดีจริงๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้สมาคม Impact เลือกที่จะผลักดันนักมวยปล้ำหญิง 2 คนนี้ เข้าสู่ลีกแท็กทีม ไปจนถึงขั้นได้ชิงแชมป์โลกหญิง Impact Knockout แท็กทีมร่วมกัน เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อย่างน้อยการไม่เร่งรัดให้ดิออนน่ากลับไปชิงแชมป์โลก Impact Knockout ที่เป็นเส้นเดี่ยวในเร็วๆนี้เนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเราไม่อยากเห็นดิออนน่าเป็นเหมือนกับชาร์ลอตแฟลร์ของสมาคม WWE ที่เราทุกคนก็รู้แหละว่าเธอเก่ง แต่จะยัดเยียดให้ไปชิงแชมป์ติดต่อกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็น่าเบื่อเกินไปอะค่ะ เบื่อจนแบบเอียนเลยอะแบบนี้เนี่ยโอเคดีกว่ากันเยอะนะคะ หรือถ้าหากว่าจะไม่ผลักดันดิออนน่ากับเชลซีเข้าไปมีบทบาทในลีกแท็กทีม แต่จะให้มีเส้นเรื่องของใครของมันดิออนน่ากับมีอาเชลซีกับปามิก แบ่งคู่ตีกันต่อไปเรื่อยๆ จนไปจบณที่ใดที่หนึ่งก็แล้วแต่นะคะ ก่อนที่จะต่อยอดเพื่อไปชิงแชมป์เส้นเดี่ยวต่อ หรืออะไรก็ว่าไป เราคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่เช่นเดียวกัน สมาคม Impact เนี่ยมีตัวเลือกให้ได้เล่นกับ storyline นี้ที่หลากหลายมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเราถือว่านี่เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ส่วนคู่ของป้ามิกกับมีอาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการจับคู่ tag team กันแบบเฉพาะกิจเฉพาะกิจเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีจุดร่วมอื่นใดที่เหมือนกันหรือว่าเข้ากันมากเท่ากับอีกคู่หนึ่งแต่เราคิดว่ามันมีอย่างหนึ่งที่เข้ากันได้ดีมากอยู่นะคะ นั่นก็คือการรีมิกซ์เพลงเปิดตัวคู่กันนี่แหละ คือมันก็อาจจะฟังดูเป็นอะไรที่นอกเรื่องนอกราวไปหน่อยนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวแมตช์หรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับ story เลย แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย เรื่องนี้เราคิดว่ามันแสดงให้เห็นถึงอะไรหลายอย่างได้ดีทีเดียวเลยนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรื่องของความใส่ใจในรายละเอียดของสมาคม Impact นั่นเองก็ลองคิดดูเอาก็แล้วกันนะคะ ว่าป้ามิกกับมีอาเพิ่งจะได้ปล้ำเป็นคู่ tag team กันครั้งแรกในอีเวนต์พิเศษนี้ แล้วเผลอๆไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคู่ tag team กันแบบจริงจังหรือว่าระยะยาวด้วย แต่มีเพลงคู่กันพร้อมตั้งแต่แมตช์แรกที่ขึ้นปล้ำด้วยกันแล้ว ในขณะที่สมาคม WWE ทีม Fire and Desire จำได้ไหม ตั้งแต่รวมทีมกันจนแตกทีมไป ยังใช้วิธีเปิดเพลงธีมของสัญญาเดวิลกับแมนดี้โรสสลับกันอยู่เลยนะคะ ทีมคาบุกิวอริเออร์ต้องเปิดเพลงธีมของอสึกะกับไคริเซนสลับกันกี่เดือน กว่าจะมีเพลงธีมคู่กันเป็นของตัวเองแบบจริงจัง แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วอะนะคะว่าสมาคมไหนแคร์ลีกมวยปล้ำหญิง แคร์ลีก tag team หญิงของตัวเองมากกว่ากัน ส่วนเรื่องของตัวแมตช์โดยรวมแล้วอะนะคะ จัดว่าเป็นแมตช์ tag team ที่สนุกเลยทีเดียว ปล้ำกันได้หนักแน่นพอสมควร ปล้ำกันได้ว่องไวพอสมควร เคมีของนักมวยปล้ำหญิงทั้ง 2 ทีมและ 4 คนเนี่ยก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี ทุกอย่างเนี่ยดำเนินไปแบบลื่นไหลไม่ติดขัด ถึงแม้ว่าตัวแมตช์มันจะมี pattern ของทีมธรรมะตีกับทีมอธรรมแบบที่มันออกจะซ้ำซากจำเจไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นแมตช์ที่ดูสนุกอยู่ดีนะคะ ส่วนผลลัพธ์ของแมตช์นี้ก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลนะคะ ทีมของดิออนนากับเชลซีเป็นทีมที่ควรจะได้รับชัยชนะในแมตช์นี้ไปมากกว่า เพราะว่ามันก็ง่ายกว่านะคะ ในการต่อยอดเนื้อเรื่องต่อจากนี้ ซึ่งมันก็น่าติดตามอยู่พอสมควรนั่นแหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องตรงนี้มันจะไปจบลงตรงไหน เพราะฉะนั้นนะคะเรา happy กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้นะคะ ดังนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3 ดาวถ้วนด้วยกันนะคะ ถัดมานะคะเรามาต่อกันที่แมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockouts Tag Team ระหว่างทีม Ragnarok กับทีม Influence กันต่อดีกว่าค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ ทีม Ragnarok ของ Rosemary และ Taya Valkyrie สามารถเอาชนะทีม The Influence ของทานิลแดชวูดและจีเซลชอไปได้นะคะ ในขณะที่ทานิลแดชวูดและจีเซลชอเนี่ยกำลังจับ Taya Valkyrie ใส่ท่า The Collapse ร่วมกัน Rosemary นะคะก็ได้เข้ามาขัดขวางด้วยการจับจีเซลชอเนี่ยโยนออกไปนอกเวที Taya Valkyrie นะคะจึงได้อาศัยช่วงที่กำลังชุลมุนวุ่นวายแบบนี้ในการฉวยโอกาสรวบกดทานิวแดชวูดจนนับถึง 3 ได้สำเร็จค่ะทำให้ทีมแร็กนาร็อกของ Rosemary และ Taya Valkyrie นะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปค่ะแล้วก็ยังคงรักษาแชมป์โลก Impact Knockouts Tag Team ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะคะหลังจบแมตช์นะคะมาชาสลาโมวิชได้ออกมายื่นซองเอกสารให้กับทานิวแดชวูดเมื่อเปิดออกมาเนี่ยทานิวแดชวูดก็ได้พบกับภาพของตัวเองที่ถูกกากบาททับด้วยสีแดงซึ่งนั่นหมายความว่าเธอได้ถูกหมายหัวเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะและเธอกำลังจะกลายเป็นเหยื่อคนถัดไปของมาชาสลาโมวิชอย่างแน่นอนนะคะ แมตช์นี้นะคะก็เป็นการ rematch กันระหว่างทีมแร็กนาร็อกกับทีม The Influence จากในศึก Slammiversary ตามสูตรนั่นแหละเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างออกไปของแมตช์นี้กับแมตช์ที่แล้วเนี่ยคือการเอาตัวของจีเซลมาแทนที่เมดิสันเรย์ที่บาดเจ็บมานะคะก็ดังหักจากการปล้ำในศึก Slammiversary ที่ผ่านมานั่นแหละโอเคมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารวมถึงคนดูแทบจะทุกคนเนี่ยสับสนอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะกับการที่ต้องเห็นจีเซลโดนจับแยกออกจากเจแฮบแบบงงๆทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จับคู่กันอยู่ดีๆแท้ๆแถมยังมาเข้าพวกกับทีมตรงกันข้ามอีกด้วยแต่ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยจีเซลก็ได้มีส่วนร่วมในแมตช์ใหญ่ๆสำคัญๆมากขึ้นนะคะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เธอสมควรจะได้รับแล้วนั่นแหละซึ่งตัวของจีเซลเนี่ยก็ยัง perform การปล้ำออกมาได้เฉิดฉายมากที่สุดในแมตช์เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะอันที่จริงแล้วนะคะเธอเฉิดฉายมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วแหละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าชุดปล้ำของเธอในแมตช์นี้เนี่ยใช้ธีมสีเดียวกันกับธง transgender เลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้กันนะคะว่ามันเป็นเดือน Pride Month เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของคนที่มีความหลากหลายทางเพศตัวของจีเซลเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดตัวออกมา come out นะคะว่าตัวเองนั้นเป็น trans อยู่หมาดๆเลยแหละผ่านมาไม่กี่สัปดาห์นี้นี่เองเราก็ชื่นชมนะคะที่เธอมีความกล้าในการออกมาเปิดตัวแบบนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเธอคงจะกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องปกปิดอีกต่อไปแล้วนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าสมาคม Impact ยังคงผลักดันเธอต่อไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วเธอก็ยังไม่คิดยังไม่รีบที่จะออกจากสมาคม Impact ในเร็ววันนี้เหมือนกันเราก็อยากจะเห็นจีเซลคนนี้เนี่ยเป็นแชมป์โลก Impact Knockouts คนแรกที่เป็น trans จริงๆนะคะหวังว่ามันจะมีวันนั้นแล้ววันนั้นมันจะมาถึงเข้าสักวันจริงๆนะคะมาพูดถึงตัวแมตช์กันบ้างดีกว่านะคะแมตช์นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆอย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่ามันเป็นการ rematch มันก็เป็นการ rematch กันเฉยๆโดยที่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษจริงๆนั่นแหละตัวแมตช์ทำออกมาพอใช้ได้ ตามมาตรฐานของแมตช์แท็กทีมหญิงอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราขัดใจเป็นพิเศษอ๋อไม่สิ มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ไอ้ท่า twisting splash ของจีเซลอะค่ะ ที่ตอนอยู่กลางอากาศมันก็สวยดีอะนะ แต่ว่าตอน landing ลงมานี่ดิ ดันเล็งเป้าผิดไปนิดนึงก็เลยลงผิดที่ผิดทางไปหน่อยอะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจนะคะว่าถ้ามันยากมันก็เลยพลาดกันได้ แต่หวังว่าครั้งถัดไปเนี่ยมันจะดีขึ้นก็แล้วกัน ส่วนเรื่องผลลัพธ์ของแมตช์นี้ก็เป็นอะไรที่มองออกได้ง่ายแสนง่าย ด้วยความที่ทีม Ragnarok ยังถือแชมป์ Impact Knockouts Tag Team มาได้ไม่นาน ยังไงซะก็ไม่เสียแชมป์ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วหลังจากที่หมดเรื่องหมดราวกับทีม The Influence แล้วเนี่ย ทีม Ragnarok ก็คงจะได้เริ่มโฟกัสกับเรื่องของการตามหาตัว Havok สักทีนะคะเราก็รอดูอยู่นะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง หวังว่ามันจะออกมาสนุกเหมือนกับ storyline ที่ผ่านมาของ Rosemary ก็แล้วกัน แต่ว่านะคะแต่ว่าสิ่งที่เราสนใจแล้วก็ชอบใจมากที่สุดในแมตช์นี้เนี่ย แน่นอนนะคะว่าจะต้องเป็นการปรากฏตัวของมาชารักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่ใช่นะนั่นมาชาวัฒนพานิชมาชาสลาโมวิชสิโว้ยพร้อมกับซองเอกสารที่เราทุกคนก็รู้กันดีนั่นแหละว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ แต่เราแอบแปลกใจเหมือนกันนะคะ ที่มาชาเนี่ยเอาซองมาให้ทานิวไม่ใช่จีเซล เพราะว่าเหยื่อคนก่อนหน้านั้นของมาชาเนี่ยมันก็คือเจ๊แหบคู่หูของจีเซล มันก็เลยทำให้เราคิดขึ้นมาได้นะคะ ว่า storyline ในตอนนี้ของมาชาเนี่ยมันน่าจะเน้นไปที่การเล่นสงครามประสาทของมาชากับจีเซลก่อนจีเซลอยู่กับใครจีเซลอยู่ใกล้ใคร คนคนนั้นก็จะโดนมาชาเก็บไปเรื่อยๆนะคะ จะมีอันเป็นไป จนไม่เหลือใครสักคนมาชาถึงจะเข้ามาตะครุบจีเซลในท้ายที่สุด มันก็เลยทำให้เราคิดขึ้นมาได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าหรือในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย storyline นี้ของมาชามันจะไปจบที่การเจอกันของมาชากับจีเซลนี่แหละ และจีเซลอาจจะเป็นคนที่หยุดมาชาไว้ได้ก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมาชาควรหยุดปล้ำแมตช์สควอตก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้มันจะน่าสนใจ แต่ถ้ายังขืนทำแมตช์แบบนี้ต่อไป เราก็ชักจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะ ช่วงหลังมานี้เนี่ยสควอตหนักกว่าเจ้าแม่แห่งการสควอตอย่างเจดคากิวอีกนะคะ ทั้งที่มาชากับเจดนี่ฝีมือการปล้ำเรียกได้ว่าคนละเรื่องกันเลยนะคะ ต่างกันราวกับฟ้ากับเหว แต่ว่าสมาคม Impact ดัน Booking มาชาแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม วอนสมาคม Impact นะคะ ช่วยปล่อยให้มาชาได้โชว์ฝีมือที่แท้จริงของตัวเองสักทีเถอะ เราบ่นมาหลายเดือนแล้ว เริ่มจะไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ เอาล่ะ วกกลับมาที่แมตช์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2.5 ดาวด้วยกันนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เรามาจบกันที่แมตช์นี้เลยดีกว่าค่ะ กับแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockouts ระหว่างจอร์ดินเกรซกับทาชาสตีลนะคะสำหรับผลของแมตช์นี้จอร์ดินเกรซนะคะสามารถเอาชนะทาชาสตีลไปได้ค่ะโดยการจับทาชาสตีลใส่ท่า Grace Driver จนสามารถจับทาชาสตีลกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้จอร์ดินเกรซกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์โลก Impact KnockOuts ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้เห็นในแมตช์นี้เนี่ยคงเป็นอะไรไปไม่ได้อีกนะคะนอกจากการได้เห็นจอร์ดีนขยี้ทาชาจนแหลกคือขนาดในแมตช์ Queen of the Mountain เมื่อตอนศึก Slammiversary ตอนนั้นเนี่ยมันยังมีนักมวยปล้ำหญิงคนอื่นๆคอยช่วยรับแรงกระแทกขนาดนั้นยังเละไม่เป็นท่าเลยอะนะคะแต่ว่าในแมตช์นี้เนี่ยที่ต้องเจอกันแบบตัวต่อตัวมันจะเละขนาดไหนคือคิดแค่นี้เนี่ยก็สะใจแล้วอะนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราต้องการที่จะเห็นจอดีนอัดทาชาอยู่ฝ่ายเดียวอะนะคะอย่างกับว่าทาชาเป็นเพียงแค่กระสอบทรายไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์ศรีอะไรต่อยเตะตุบตับจับทุ่มโป้งป้างแล้วจับกดชนะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จภายในเวลาไม่กี่นาทีถึงเราจะหมั่นไส้ยายเด็กโปกทาชาก็จริงนะคะแต่ไม่ค่ะเราไม่ได้ต้องการจะดูแมตช์แบบนั้นนะคะแล้วดูเหมือนว่าแมตช์นี้เนี่ยจะเข้าใจว่าเราต้องการที่จะดูอะไรเพราะว่าแมตช์นี้เนี่ยมันตอบสนองความต้องการของเราได้แบบพอดีเป๊ะเลยนะคะแมตช์นี้ทำออกมาได้ดีกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะเลยจอร์ดีนกับทาชาทำแมตช์ออกมาได้สมน้ำสมเนื้อมากนะคะตัวแมตช์มีทั้งความหนักแน่นและความหวือหวาในแบบที่ลงตัวดูสนุกดูเพลินเอาเรื่องเลยถึงแม้ว่าในฝั่งของทาชาเนี่ยจะมีลูกเล่นตุกติกตามประสานักมวยปล้ำสายอธรรมกิ๊กก๊อกอยู่บ้างก็เถอะแต่มันก็ไม่ได้น่ารำคาญอะไรขนาดนั้นนะคะที่สำคัญที่สุดเลยอะนะคะคือทาชาเนี่ยแทบจะไม่ได้ปล้ำแบบทีเล่นทีจริงเลยเธอค่อนข้างจะปล้ำแบบเอาจริงเอาจังแทบจะทั้งแมตช์ด้วยซ้ำนะคะมันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยชอบทาชาที่ปล้ำในฐานะผู้ท้าชิงมากกว่าในฐานะคนที่ต้องป้องกันแชมป์ซะอย่างนั้นนะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นเรื่องของการวาง character ของตัวเธอเองในแต่ละแมตช์ด้วยหรือเปล่าตอนเป็นแชมป์ก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ตอนไม่ได้เป็นแชมป์ก็จะเป็นอีกแบบนึง ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยเราชอบแบบนี้มากกว่านะคะมันจะเหมือนกับก่อนหน้านี้อะค่ะที่เราเคยบอกเอาไว้ว่าทาชาทำผลงานในเรื่องของ performance ได้ดีมาโดยตลอดนะคะในช่วงที่กำลังจะเอาแชมป์มาจากป้ามิกแต่พอได้แชมป์มาจริงๆเรากลับไม่ปลื้มแมตช์ป้องกันแชมป์ของเธอเลยแต่พอเธอเสียแชมป์แล้วต้องกลับไปเป็นคนชิงแชมป์อีกรอบนึงเนี่ยเรากลับมาชอบเธอเฉยเลยนะคะแปลกดีเหมือนกันเพราะเราคิดว่าทาชาเองเนี่ยก็ไม่ใช่นักมวยปล้ำหญิงที่ปล้ำแย่นะคือมันคงเป็นเรื่องของการวางตัวในแมตช์อย่างที่เราว่าจริงๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราประทับใจกับ performance ของแมตช์นี้มากๆเลยนะคะในส่วนของจอดีนก็อันนี้คงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากเนาะทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเธอเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่เก่งแค่ไหนแต่ว่าเสียอย่างเดียวจริงๆเลยนะคะที่ตอนจบแมตช์นี้เนี่ยตอนจอดีนจับทาชาใส่ท่า Grace Driver มันออกอาการทุลักทุเลอย่างเห็นได้ชัดเลยอะค่ะแถมตอนทุ่มทาชาลงไปกับพื้นเวทีเนี่ยยังเป็นอะไรที่น่าหวาดเสียวมากๆอีกด้วยนะคะคือไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทาชาบาดเจ็บหรือเปล่าเพราะว่าเราแอบเห็นกรรมการทำสัญลักษณ์กากบาทตอนจบแมตช์อยู่นะคะแต่ก็หวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรมากนะคะหลังจากนี้ก็คงต้องมารอดูกันต่อไปนะคะว่าสมาคม Impact จะปั้นใครหรือว่าจะส่งใครมาเป็นคนท้าชิงแชมป์กับจอดีนต่อเพราะว่าเราดูไม่ออกเลยจริงๆนะคะในขณะที่แชมป์แท็กทีมเนี่ยก็มีลู่ทางไปต่อของตัวเองอยู่แล้วนะมีเส้นเรื่องของตัวเองรองรับอยู่แล้วส่วนเส้นเรื่องอื่นๆที่ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแชมป์ซะทีเดียวมันก็มีทางไปต่อของมันเองเหมือนกันแต่ว่าสำหรับแชมป์เส้นเดี่ยวเนี่ยดูเงียบเหงาแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่เราเชื่อค่ะว่าการถือแชมป์ของจอดีนเนี่ยมันจะต้องดีกว่าของทาชาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3.25 ดาวด้วยกันค่ะ โดยรวมแล้วนะคะสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในอีเวนต์พิเศษ Against All Odds ครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่เราได้พูดมาโดยตลอดนะคะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากจะดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้ในเรื่องของ performance ของแมตช์อาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาแต่ว่าในเรื่องของ storyline นั้นก็มีความน่าสนใจแล้วก็ความน่าติดตามไม่ใช่น้อยเลยนะคะถ้าดูก็ถือว่าดีจะได้เก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนแต่ว่าถ้าไม่ดูก็ไม่ถือว่าพลาดอะไรไปนะคะแค่นั้นเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะปิดรายการในวันนี้นะคะเราขอใช้พื้นที่ตรงนี้สักเล็กน้อยในการประชาสัมพันธ์ก็แล้วกันนะคะในช่วงสิ้นปี 2022 นี้เนี่ยทางช่อง The Catbian ของเราร่วมกับรายการ Wrestling Mode ก็ของเราเองเหมือนกันนั่นแหละจะมีการจัดงานประกาศรางวัลสำหรับมวยปล้ำหญิงโดยเฉพาะขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะภายใต้ชื่อ Wrestling Mode Year End Awards ค่ะโดยที่คุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการโหวตเพื่อหาผู้ชนะในรางวัลสาขาต่างๆได้นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ได้ทราบกันในลำดับถัดไปอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รอติดตามกันนะคะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับงานในครั้งนี้จริงๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกชมรมคนชอบดูมวยปล้ำหญิงทุกๆคนด้วยนะคะขอขอบคุณสำหรับ Membership YouTube ช่อง The Catbian ทุกคนที่ได้กดสมัครกันเข้ามานะคะเพื่อเป็นการ support ช่อง The Catbian แล้วก็ support รายการ Wrestling Mode ให้ได้เดินหน้าต่อไปพร้อมกับทุกๆคนนะคะขอบคุณมากเลยจริงๆค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังด้วยนะคะสามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian นะคะก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการ donate เลยค่ะทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ True Money Wallet นะคะแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีค่ะ